สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ Pai Kub Jeab หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนาน นะครับ นานเลยแหละครับ หลายเดือนเลยนะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเลยนะครับ อืมโอเคนะครับ วันนี้ก็จะมาเสริมนะครับ เรื่องเกี่ยวกับด้านวิชาการนะครับ วิชาการของการ programming ในรถ Ford และ Mazda นะครับ ให้เพื่อให้พวกเราได้ เรียนรู้เพิ่มเติมและเข้าใจเพิ่มเติมนะครับ อีก นิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง สิ่งที่ อาจารย์เจี๊ยบกำลังจะเอ่ยถึงนะครับ ก็ หลายๆท่านก็น่าจะไม่ทราบนะยังไม่ทราบนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่างที่ ไม่ได้มาจากจากสายตรง จากบริษัท Mazda หรือ dealer Mazda หรือ Ford นะครับ ก็คงจะไม่ทราบลึกถึงในจุดที่อาจารย์ กำลังจะเอ่ยถึงนี้นะครับ พวกเราเคยได้ยินคำว่า Asbuilt data ไหมครับ ซึ่ง ศัพท์คำนี้นะครับ มันจะถูกระบุไว้อยู่ใน ไอ ดี เอส ของ Ford และ Mazda หรือ ผมไม่ทราบว่าของยี่ห้ออื่นเขาเขาใช้ศัพท์คำนี้ด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ว่าของใน Mazda กับ Ford เขาใช้ แต่ถ้ามาแปลเป็นภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยที่อยู่ใน ไอ ดี เอส ที่เป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะครับ มันจะเขียนว่าที่สร้างนะครับ ที่สร้าง นะครับ ซึ่งมันก็แปลมาตรงๆนะ as built นะครับ as built ก็คือแปลว่าที่สร้างอะไรเงี้ยนะครับ จริงๆแล้วก็คือมันไม่ได้ใช่ คำว่าที่สร้าง แต่มันก็ถูกแปลมาอย่างนั้นนะครับ ก็ผมก็จะพูดทับศัพท์เป็นภาษาอังกฤษไปแล้วกันนะครับ เพื่อเรียกว่า as built data นะครับ อันนี้ as built data เนี่ยมันคืออะไรนะครับ นะครับสำหรับช่างนะครับสำหรับช่างที่ ทำงาน โดยใช้เครื่องมือ วี ซี เอ็ม ทู นะครับ วี ซี เอ็ม ทู ไอ้เครื่องกล่องแดงๆนะครับ ตัว interface สำหรับที่จะไป โปรแกรมกล่อง โปรแกรม บี ซี เอ็ม โปรแกรม พี ซี เอ็ม โปรแกรมอะไรก็แล้วแต่ในรถ Ford และรถ Mazda นะครับ เราต้องเข้าใจอีกนิดก่อนนะครับว่า ทำไม Asbuilt data ถึงมีบทบาทสำคัญ กับการโปรแกรม นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อาจารย์อยากให้พวกเราลองนึกดูนะครับ นึกภาพดูนะครับ ไอ้กล่องแดงๆ กล่องเล็กๆเนี่ยนะครับ ไอ้กล่องเล็กๆที่เราเอามาเสียบโน้ตบุ๊กแล้วก็เสียบเข้ากับรถยนต์ แล้วมันเป็นตัว interface เป็นตัวเชื่อมต่อเป็นการสื่อสารระหว่างโน้ตบุ๊กกับ ไอ้ รถยนต์เนี่ยมันสื่อสาร ยังไง กันนะครับ แล้วมันรู้ได้ไงว่าไอ้ไอ้ไอ้รถคันเนี้ยคือเป็นรถ หมายเลขตัวถังอะไร มันจะรู้ได้ยังไง มันมีเอาข้อมูลมาจากไหน นะครับ นั่นแหละครับ ก็เอามาจาก Asbuilt data นี่แหละครับนะครับ คราวนี้ Asbuilt data มันคืออะไร Asbuilt data เอาอาจารย์พูดง่ายๆนะครับ Asbuilt data ก็คือ ซอฟต์แวร์ของรถคันนั้นๆที่เรากำลังจะทำงานนะครับ ของรถคันนั้นๆเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่รถทั้งหมดนะครับ อันนี้เราก็จะงงแล้วนะครับว่าอ้าว ก็ ไอ ดี เอส เนี่ย เชื่อมจับคันไหนคันไหนคันไหนไหนมันก็ได้หมด มันก็ได้ทุกคัน ให้ลอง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 หลับตานึกดูอีกนิดหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่า ไอ ไอ ดี เอส นะครับ หนึ่งโปรแกรมเนี่ยนะครับ มันสามารถ โหลดสามารถเก็บไฟล์ เก็บซอฟต์แวร์ของรถ Ford และรถ Mazda ทุกคันเลยนะครับ ที่อยู่ในโลกเนี้ย ในโลกมีไม่รู้กี่ร้อยคัน กี่ร้อยล้านคัน ผมว่า หน่วยความจำ ในโน้ตบุ๊ก เอาให้เป็น เป็น ร้อยไบต์เลยนะร้อยร้อย เอ่อเป็นร้อยร้อย จิกะไบต์หรือเป็นหมื่นหมื่นจิกะไบต์ก็ไม่มีทางเพียงพอนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมัน แล้วมัน เราจะดึงมันออกมาหรือจะเอามันใช้งานอย่างไร แล้วมันจะไปเก็บไว้อยู่ที่ไหน นะครับ เอาละนะครับ อาจารย์จะ ทุกวันนี้นะครับ ทุกวันนี้ สำหรับ ไอ ไอ ดี เอส ที่ มี license ถูกต้อง นะครับ มี license ถูกต้อง มันจะอัตโนมัติเข้าออนไลน์นะครับ ทุกๆ ครั้งที่เราเสียบรถแล้วก็มันจะมันก็จะอัตโนมัติเข้าออนไลน์ นั่นแหละครับ ตอนนั้นแหละครับ มันกำลังไปหาไอตัว Asbuilt data จากคลังใหญ่ นะครับ คลังใหญ่อยู่ที่ไหน คลังใหญ่เมื่อว่าเก็บอยู่ที่ต่างประเทศนะที่ที่ บริษัทแม่มันนะครับ มันก็จะดึงออกไปนะครับ แล้วก็ไปหาไอ้รถคันเนี้ยมันอยู่ในคลังใหญ่มันคัน แล้วมันก็จะดึงกลับเข้ามานะ มันจะดึงกลับเข้ามา เข้ามาแล้วก็มา เก็บอยู่ในโน้ตบุ๊กเรานะครับ ชั่วคราว เก็บในโน้ตบุ๊กเราชั่วคราว ในขณะนั้นที่เรากำลังสื่อสารกับไอ้รถคันนั้นอยู่นะครับ นั้นเวลาเรา อ่าเวลาเราโปรแกรมมันถึงโปรแกรมได้ อันนี้ในกรณีที่ เราไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต เราไปอยู่ในที่อับสัญญาณ แล้วก็รถคันนั้นก็เสียอยู่ แล้วเราต้องโปรแกรมไอ้รถคันนั้นให้มันใช้งานได้ เราจะไปดึงสัญญาณจากไอ้คลังใหญ่ได้ยังไง ในเมื่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มีนะครับไอ้นี่เราคือเราหมดสิทธิ์นะครับเราหมดสิทธิ์ที่จะดึงนะเราหมดสิทธิ์ที่จะทำงานต่อนะครับ ดังนั้นไอ้ Asbuilt data หรือไอ้ซอฟต์แวร์ดิบเนี่ยนะครับ Asbuilt data นี่เราสามารถเอามาเก็บเอาไว้ในโน้ตบุ๊กก่อนที่เราจะไปหาตัวรถ เรามาเก็บไว้ล่วงหน้าได้นะครับ เรามาเก็บไว้ล่วงหน้าได้พอเราเก็บไว้ในในในโน้ตบุ๊กเราล่วงหน้าเก็บไว้ใน calibration file นะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็ไปที่อยู่โน้ตบุ๊กไป อยู่ในป่าอยู่ในเหวอยู่ไหนก็ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ไม่มีสัญญาณ Wi-Fi เราก็ทำงานได้นะครับ เราก็ก็เข้าเราก็เข้าไปเสียบรถ พอเข้าไปเสียบรถปั๊บเราเปิดเปิดซอฟต์แวร์ ไอ ดี เอส ขึ้นมา ไอตัวไอ Asbuilt data ที่เราไปเก็บไว้ในไฟล์ calibration เนี่ยก่อนหน้านั้นแล้ว มันจะจะมันก็จะถูกไอ ไอ ดี เอส ไอหรือ วี ซี เอ็ม ทู เนี่ยมันเสาะหา ไอ ดี เอส เสาะหาปึ๊กมันก็รู้ว่าอ๋ออยู่ที่นี่มีแล้วคันนี้มันก็จัดการเชื่อมต่อและจัดการให้เราทำให้เราโปรแกรมทุกอย่างได้หมด โดยไม่เขาเรียกว่าออฟไลน์ โดยไม่ต้องใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ต เราก็สามารถที่จะโปรแกรม พี ซี เอ็ม โปรแกรม บี ซี เอ็ม โปรแกรมทุกอย่างได้หมดนะครับ นั่นคือ Asbuilt data นะครับโอเคนะครับ พวกเราก็อาจจะงงแล้ว Asbuilt data นี่หน้าตามันเป็นอย่างไรนะครับ Asbuilt data มันคือซอฟต์แวร์นะครับ มันคือซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์ที่เขาไอโปรแกรมเมอร์เขาสร้างมันขึ้นมา ให้กับรถคันนั้นๆและ Asbuilt Asbuilt data ของรถแต่ละคันจะไม่เหมือนกันนะครับ จะไม่เหมือนกัน หรือแต่แต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกัน มันต่างกันนะครับ จะไม่เหมือนกัน เอาเอา Asbuilt data ของรถคันคันนี้เอามาใช้กับคันนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ เพราะมันมันจะถูกล็อกไว้ด้วยหมายเลขตัวถังนะหรือ วิน number นะครับนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือรถแต่ละรุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าออปชันไม่เหมือนกันนะครับ ที่เราซื้อรุ่นรุ่นรุ่นพื้นฐานรุ่นท็อปอะไรพวกนี้ออปชันจะต่างกัน เพราะฉะนั้น Asbuilt data มันก็ต่างกันออกไปด้วยนะครับ มันก็ต่างกันออกไปด้วย ถ้าเราเอาของรุ่นท็อปมาใส่ในรุ่นพื้นฐานโอ้คราวนี้เรามันจะมีเพียบเลย แต่มันใช้ใช้งานไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้ติดตั้งอุปกรณ์นั้นๆหรือติดตั้งไอ้พวกนั้นเข้าไป มันก็ใช้งานไม่ได้ แล้วมันก็จะรกรุงรังที่หน้าจอหน้าปัดอะไรมันจุดขึ้นมาเต็มไปหมดโดยที่รถเราไม่ได้มีเลย เราเคยเจอไหมครับ รถเราไม่ใช่เกียร์ออโต้ แต่ทำไมไฟเกียร์ออโต้ขึ้นมาที่หน้าปัดเราอย่างนั้นนะครับก็เนื่องจากมันเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเราไปป้อน ของคันที่ไม่ใช่ของคันนี้เอามาใส่เอามาใช้กับมัน มันก็เลยขึ้นมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรไปหมดเพราะฉะนั้นแล้ว Asbuilt data เป็นของใครของมันของนะครับสลับกันไม่ได้นะครับสลับกันแล้วคันนี้วุ่นวายนะครับสเปคมันจะต่างกันนะครับ โอเค ตอนนี้เราพอจะเข้าใจแล้วนะครับว่า Asbuilt data ที่ อาจารย์เจี๊ยบกำลังพูดถึงเนี่ยมันคืออะไรเราพอพอคงพอพอนึกออกแล้วนะครับ คราวนี้ก็คือหน้าตาของ Asbuilt data มันเป็นอย่างไร นะครับเราลองไปดูนะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็จะอธิบายเข้าไป เสริมเข้าไปในนั้นด้วยให้พวกเราได้ทราบเป็นช่วงๆนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับผู้ที่ได้ รับชมแล้วก็คงจะ หมดข้อข้องใจว่า Asbuilt data มันคืออะไรแล้วก็เราจะขอมันหรือจะเอามันมาได้อย่างไรอันนั้นเนี่ยคือเอาไว้คุยกันอีกทีนะครับ โอเคครับไปติดตามชมครับหน้าตาของ Asbuilt data ตัวจริงหน้าตามันเป็นอย่างไร เชิญติดตามเลยครับ นี่แหละครับคือ หน้าตาของ Asbuilt data ของแท้ตัวจริง นะครับ ลองดูนะครับ นะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เวลาเราเข้าไปขอ S ไป เลือก Asbuilt data ขึ้นมานะครับนี่มันก็จะเป็นตัวเลขตัวอักษรอะไรเป็นเป็นแบบนี้แหละ เราก็ดูไม่รู้เรื่องแล้วนะครับเพราะมันมันคือซอฟต์แวร์นะครับมันคือซอฟต์แวร์ตัวเลขพวกนี้ถ้าเราเปลี่ยนตัวเลขพวกนี้แค่ตัวเดียวผิดหรือเราป้อนผิดตัวเดียว นะครับข้อมูลเปลี่ยนหมดเลยนะครับออปชันเปลี่ยนหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขพวกนี้สำคัญมากนะครับเวลาเราได้มาเราต้องการไปใส่เข้าไปในรถหรือใส่เข้าไปใน ไอ ดี เอส นะครับ เราจะต้องป้อนเราจะต้องดูให้ดีๆต้องป้อนทุกๆตัวนะครับที่มันที่เขากระบุมาให้ถูกต้องต้องอย่าใจร้อนต้องค่อยๆทำนะครับดูต่อไปนะครับและนี่นี่คือหน้าตาที่แท้จริงของคำว่า Asbuilt data อันนี้ของจริงนะครับอันนี้ของจริงนะครับซึ่งอาจารย์เจี๊ยบยกเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งชุดนะลองลองดูต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือเอ่อ Asbuilt data อีก หน้าอีกหน้าตาหนึ่งซึ่ง Asbuilt data หน้าตาแบบนี้เป็น Asbuilt data ที่ถูก เซฟหรือถูกดาวน์โหลด จากในไฟล์แม่ออกมา มาเป็นในลักษณะของไอ้ Notepad หรือว่าไอ้ เป็นไอ้ พี ดี เอฟ ตรงนั้นนะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเรียกมาอ่าน หรือเรียกมาดูได้ตลอดเวลา นะครับนะครับ ลองดูสังเกตดูนะครับ มันก็จะเป็นตัวเลขเป็นตัวอักษรเป็นอะไรหยุกหยิกหยุกหยิกอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ เราก็จะอ่านไม่รู้เรื่องนะครับ อ่านไม่ออกนะครับ มันเป็นภาษาซอฟต์แวร์ หรือภาษาโปรแกรมเมอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่อ่านนะครับ แล้วก็ตัวเลขตัวอักษรพวกนี้ เปลี่ยนแค่ตัวเดียวเป็นเรื่องนะครับ เป็นเรื่องเป็นราวเลยครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ เวลาเราโปรแกรมนะครับก็ต้องหรือเราเวลาเราป้อนตัวเลขตัวอักษรพวกนี้ในในข้อมูล Asbuilt data ที่ใน ไอ ดี เอส เราจะต้องดูให้ดีๆ ต้องป้อนให้ถูกนะครับ ป้อนผิด บรรลัยนะครับ นะชมต่อไปครับ